ท่านผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้ตรงวันที่ 17 สิงหาคม 2535 แต่ก็จะเล่าเรื่องความเป็นมาของวันที่ 11 สิงหาคม 2535 ท่านฟัง เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2535 เวลาประมาณ 8 นาฬิกา ล้มตัวลงนอนจากการงาน เมื่อเซ็นหนังสือเสร็จ ตอนเช้า ถึงเวลา 8 นาฬิกาก็ล้มตัวลงนอน นอนพร้อมกับคำภาวนาและพิจารณา ใช้อารมณ์จากอานาปานสติ 2-3 ครั้งจิตก็เรียบ เมื่อจิตเรียบดีแล้วก็ใช้พิจารณาร่างกาย เมื่อพิจารณาร่างกายเสร็จถึงจิตสะอาด ก็ตั้งใจจะไป เทวสภา ที่นมัสการองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ออกจากร่างกาย เมื่อออกจากร่างกายเห็นเทวดานางฟ้ามากมายเช่นท้าวมหาราชทั้งสี่ และเทวดาทั้งหมด จำนวนมาก ท่านยืนอารักขาอยู่ทั้งทั่วบริเวณวัด ก็บอกท่านว่าขอบคุณที่ให้การรักขา ที่มีความเมตตาตลอดมา แต่ว่าพอเหลียวไป ทางด้านซ้ายมือ ก็ปรากฏว่าเห็นพญายม กับนายบัญชีใหญ่ ท่านยืนยิ้มอยู่ จึงเดินเข้าไปหาท่านถามว่าท่านมีธุระอะไร ท่านถามว่าเวลานี้ท่านจะไปไหน ก็เรียนให้ท่านทราบบอกว่าเวลานี้ต้องการจะไป เทวสภา ไปขอบคุณท่านผู้มีคุณทั้งหลาย ที่เมตตาสงเคราะห์ ท่านเลยบอกว่าวันนี้ผมมีงานสำคัญ อยากจะนิมนต์ท่านไปที่สำนักงานของผมซะก่อน ก็บอกว่าได้ เมื่อไปแล้วถ้าไม่หมดเวลาก็ไปไหว้พระพุทธเจ้าได้ แต่ถ้าหมดเวลาก็เลิกฉันเพล เป็นว่าท่านก็นำไปแล้วท่านพญายมหันบอกว่า ท่านจงอย่าเปลี่ยนร่างกาย อย่าใช้ร่างกายเป็นทิพย์ จงใช้ร่างกายในความเป็นพระ ไปอย่างนี้แหละเพราะวันนี้มีธุระสำคัญ จึงทำอย่างนั้นแล้วก็เดินตามท่านไป ครั้นเมื่อไปถึงสำนักพญายม ก็เห็นอาคารหลังใหม่เกิดขึ้น แต่อาคารนั้นมีทั้งเฉพาะหลังคาข้างล่างโปร่ง ข้างล่างมีแท่นหลายแท่น โปร่งใสมากสวยสดงดงามมาก เขาบอกว่าวันนี้ท่านไม่ต้องเข้าสำนักงานผม ท่านพักตรงนี้ก็แล้วกัน และท่านก็นั่ง อาตมาก็นั่งกลาง พญายมนั่งขวานางสีนั่งข้างซ้าย หลังจากนั้นก็มีเทวดาหลายท่าน ที่ท่านอารักขาอยู่ หรือยืนตามระเบียบก็ไม่ทราบ ท่านบอกว่าเท่าที่มาในวันนี้มันมีคนอยู่พวกหนึ่ง ที่ตายจากความเป็นคน แต่ว่าจิตนึกถึงท่านตลอดเวลา ผมจึงให้เทวดานำมาไว้กลุ่มหนึ่งนอกจากบริเวณที่นายนิรบาลเขาควบคุมกัน ยิ่งกลุ่มนั้นประมาณ12คนท่านก็ชี้ไปกลุ่มนั้น เห็นเทวดาแต่งตัวสีแดงๆคุมอยู่ แต่การคุมก็ไม่มีอาวุธมีท่าทางในการบังคับ เป็นเรื่องว่าให้การรักษา ให้เป็นการควบคุมอยู่ในที่ในขอบเขต จากนั้น เมื่อนั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วพญายมก็บอกว่า ปล่อยคนพวกนั้นมา พอมีคำสั่งว่าปล่อยบรรดาท่านทั้งหลาย ก็คนทั้ง12คนก็วิ่งกันพรวดพราดเข้ามา อย่างไม่เกรงใจใคร มาถึงข้างหน้าเราก็กราบ พอกราบเสร็จก็เงยหน้าเข้ามาพนมมือ บอกว่าผมเป็นลูกศิษย์ของท่านครับ จึงได้ถามว่าเป็นลูกศิษย์ของฉันทำไมจะต้องมาที่นี่ ทั้งหมดก็รายงานบอกว่าผมเป็นลูกศิษย์จากหนังสือ ไม่เคยเห็นตัวท่าน ไม่เคยไหว้ท่านโดยตรงแต่อยู่ที่บ้านใจผมนึกไหว้อยู่เสมอ เวลาบูชาพระผมนึกถึงเห็นตามภาพหน้าเทป คัดเสียง เขานึกถึงว่าภาพนั้นเป็นสำคัญ เพราะว่าภาพนั้นรู้สึกว่าจะหนุ่มกว่านี้หน่อย เขาบอกถูกแล้วภาพมันไม่แก่ คนมันแก่ได้ เทวดาผู้ควบคุมก็เลยบอกว่า เท่าที่นำมาที่นี่ แล้วก็ท่านพญายมไม่พักนอกจาก คนที่ควบคุมทั้งหลาย ก็เพราะว่าเวลาที่ไปรับ ขณะที่ก่อนในพวกนี้จะตาย ไม่นึกถึงบุญไม่นึกถึงกุศล แต่ว่าใจก็ไม่นึกถึงบาป ทั้งนี้เพราะมีทุกขเวทนามาก แต่ว่าพอตายมาแล้ว เอาร่างกายเดินตามมาต่างคนต่างคนบ่นถึงท่าน ต่างคนก็ต่างรายงานบอกว่าผมเป็นลูกศิษย์ฤาษีลิงดำครับ ฤาษีลิงดำเป็นอาจารย์ผม ขอให้ท่านฤาษีลิงดำมาช่วยผมด้วย เทวดาผู้ควบคุมก็บอกว่าเวลานี้ไม่ใช่เวลาของท่านฤาษีลิงดำ ท่านฤาษีลิงดำจะพบกับพวกเธอได้ ต่อเมื่อไปที่สำนักพญายมก่อน แล้วเขาก็ถามบอกว่าที่สำนักพญายมจะพบได้ยังไง เพราะนั่นเป็นหน้าที่ของพญายมท่าน ถามว่าตายพร้อมกันหรือก็บอกว่าเทวดาบอกว่าไม่พร้อมกัน พวกนี้ทั้งหมดมาคอยท่านอยู่ที่นี่ประมาณ20 วันมนุษย์ ที่ต้องให้เสียเวลามากเพราะว่ารอ เพราะทราบพวกนี้จะหมดอายุ รอให้มาพร้อมๆกัน ท่านแต่แล้วในเวลาเท่านี้ก็ยังไม่ถึงเวลาการสอบสวน ให้สอบสวนคนอื่นไปก่อน พญายมก็บอกว่าถ้าสอบสวนมันก็มีหน้าที่ปล่อย แต่ก่อนจะปล่อยผมต้องการให้พบท่านเสียก่อน เพื่อจะได้สั่งสอนอะไรกันบ้าง เพื่อการฟื้นฟูความดีให้ดีกว่าเดิม จึงถามเธอทั้งหลายเหล่านั้นว่าเธอตายเพราะโรคอะไร บางคนก็บอกว่าตายเพราะโรคกระเพาะอาหารบ้าง ตายเพราะวัณโรคบ้าง ตายเพราะอาการอย่างอื่นบ้างมีการไม่เสมอกัน แล้วก่อนจะตายมันมีทุกขเวทนามาก ก็ถามว่าตามที่ฉันสอนไว้ ว่าจงอย่ามีจิตว่างจากอารมณ์สมาธิ ให้นึกถึงพระเป็นอารมณ์ ในหนังสือก็มีตัวอย่างอยู่ทำไมจะไม่ทำ เธอก็บอกว่าทำเหมือนกันแต่จิตมันไม่มั่นคงนัก มีความเคารพในท่านจริง แต่ไม่รับคำสอนโดยตรง จึงทำบ้างไม่ได้ทำบ้าง ก่อนจะหลับบางทีก็ภาวนาบ้างไม่ภาวนาบ้าง บางทีก็เผลอไปบางวันก็ไม่ได้ทำบ้าง เพราะอ่านแค่หนังสือเที่ยวเดียว ก็ใจไม่มั่นคงนักศรัทธานะศรัทธาแน่ ตอนนี้พอล้มป่วยลงมีเมื่อมีทุกขเวทนาหนัก อารมณ์ภาวนาก็หายไป มันเลยจะเสียดจะปวด ปวดโน่นปวดนี่เสียดโน่นเสียดนี่นั่นหน้าอกบ้างอึดอัดบ้าง มันมีแต่ทุกขเวทนาก็ลืมนึกถึงบุญกุศล ทีนี้เมื่อจิตออกจากร่างร่างกายปรากฏขึ้น ก็เห็นเทวดาสี่องค์ที่มายืนรออยู่ ท่านบอกว่าเจ้านายให้มารับ ก็มากับท่าน แต่ในระหว่างทางผมก็บอกกับท่านบอกว่าผมเป็นลูกศิษย์ฤาษีลิงดำ ทำไมต้องเป็นสำนักพญายมด้วย เทวดาท่านก็บอกว่าฤาษีลิงดำกับพญายมเป็นญาติกัน คือพญายมเป็นพี่ชายฤาษีลิงดำ นายบัญชีเป็นลุงของฤาษีลิงดำ ฉะนั้นทุกคนที่มีความเคารพในฤาษีลิงดำ จะมีกำลังใจอ่อน อย่างนี้ จะต้องไปสำนักพญายมก่อนเพื่อพบฤาษีลิงดำ เธอทั้งหลายเหล่านั้นก็บรรยายความเป็นมาในความรู้สึกความเป็นมนุษย์ เมื่อความเป็นมนุษย์มันมีแต่ความทุกข์ เวลานี้ทุกสิ่งทุกอย่างผมสลายตัวหมด ไม่มีอะไรเหลือเป็นของผม บางคนก็รวยมากบางคนก็รวยน้อยบางคนก็มีทรัพย์น้อยบางคนก็มีทรัพย์มาก เมื่อทรัพย์สินต่างๆที่หามาไม่ได้เกิดประโยชน์เลย เวลานี้ทรัพย์สินต่างๆที่เป็นของผมมันก็ไม่เป็นแล้วผมไม่มีสิทธิ์ไปปกครอง ลูกหรือเมียเขาก็เป็นอิสระของเขา ผมไม่มีสิทธิ์เป็นปกครอง แต่ผมเวลานี้มีความต้องการอย่างเดียวคือความอิสรภาพ ต้องการไปอยู่ในดินแดนที่เป็นความสุข ถามว่าแดนไหน เธอก็ตอบว่าแดนสวรรค์บ้างแดนพรหมโลกบ้าง ก็ถามว่าใครทำบุญขนาดไหนไว้บ้าง ก็มีหลายรายว่ามีการให้ทานมีการรักษาศีล มีการเจริญภาวนามีการฟังเทศน์ แต่การให้ทานก็ไม่ได้เป็นนิจ นึกถึงทานบ้างไม่นึกถึงทานบ้าง กว่าจะนึกถึงทานก็ต่อเมื่อทานเหตุของทานปรากฏ อย่างเขาได้ไล่บอกว่าจะสร้างโบสถ์ ให้ก็นึกถึงทานขึ้นมา มีเงินเล็กน้อยหรือมากมายก็ส่งไปสร้างโบสถ์ เขาจะสร้างศาลาก็ส่งก็ทำบุญกับเขา เขาจะเลี้ยงพระก็เข้าหุ้นกับเขา เจอคนขอทานก็ให้บ้างไม่ให้บ้าง ถ้าร่างกายดีเกินไปก็ไม่ให้ถือว่าขี้เกียจ ถ้าร่างกายดีก็ไม่ดีก็ให้ จิตใจไม่อยู่ในสภาพมั่นคง สำหรับการภาวนาไม่แน่นอนนัก ภาวนาบ้างไม่ภาวนาบ้าง ก็เพียงว่าเอาหนังสือประวัติหลวงพ่อปานมาอ่าน ชอบใจหนังสือเล่มนี้มาก ที่รู้จักท่านก็เพราะว่าหนังสือหลวงพ่อปาน หนังสือประวัติหลวงพ่อปานมีคุณประโยชน์มากแนะนำต่างๆมีความเข้าใจจริงๆเพิ่งเข้าใจพุทธศาสนาที่บันทึกประวัติหลวงพ่อปานนี่เอง ที่แรกก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละ คำว่าอย่างนั้นอย่างนั้นก็หมายความว่าไม่แน่ใจนัก พระท่านก็ไม่สอนอะไร เวลาไปวัดพระจะให้ศีลท่านสวดมนต์ ตอนสายท่านก็เทศน์ ท่านก็เอาหนังสือมาอ่านบ้างเทศเปล่าๆบ้าง แต่ไปดูพระจริงๆท่านก็ปฏิบัติไปแน่นอนนัก บางองค์ก็เคร่งครัดดีบางองค์ก็ไม่เคร่งครัดบางองค์ก็เล่นหมากรุกบ้างเล่นหมากฮอตบ้าง บางองค์ก็ดื่มน้ำชาสูบบุหรี่ แต่ถ้าว่าการดื่มน้ำชาสูบบุหรี่เป็นของธรรมดา ถ้าก็คุยเฉพาะทางโลก ปรารภว่าคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้ ก็รวมความแล้ว ไม่ได้เรื่อง พญายมก็หันมาเตือนว่าคุณ เวลามันใกล้จะหมดนะ ผมจะให้คุณมาที่นี่ไม่เกิน30 นาที ตอนนี้ไปคุณก็แนะนำเขาสักหน่อยสิ พวกนี้จะไปสวรรค์ได้แน่นอน แต่ว่าคนที่ไปพรหมโลกก็มีอยู่อย่างคนนี้ นั่งอยู่ด้านท้ายๆสองคน สองคนนี้นึกถึงท่านเป็นปกติ ก่อนจะหลับนึกถึงท่านตื่นอยู่นึกถึงท่าน ถึงนึกถึงท่านเป็นอารมณ์เป็นอารมณ์ฌาน ทั้งสองคนนี้มีโอกาสไปพรหม แต่ว่าทั้งสาวทั้งหมดนี้ในเมื่อไปสวรรค์ก็ดีไปพรหมก็ดี ยังไม่มีโอกาสหมดทุกข์ เขามีวาสนาบารมีดีพอที่จะหมดทุกข์ได้ นั่นก็คือไปนิพพาน แต่ถ้าว่าการที่ไปนิพพานได้ต้องอาศัยรับคำแนะนำซะก่อน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะหนังสือเล่มนั้นพูดถึงนิพพานไว้ ทุกคนจับใจในพระนิพพาน ตอนแรกก็นึกชอบใจว่าพระนิพพานมีดินแดนเป็นที่อยู่ไม่สูญเหมือนที่เขาพูดกัน มีวิมานเป็นที่อยู่เป็นดินแดนของความสุข เราต้องการพระนิพพานเป็นที่ไป เมื่อเขาทั้งหลายเหล่านั้นต้องการพระนิพพานแต่บางท่านอารมณ์ก็อ่อนไป บางท่านก็มีอารมณ์พอเป็นพรหมได้ก็ยังไม่พอ ขอให้ท่านแนะนำหัวข้อนิพพานสักนิดนิด พวกนี้ตั้งใจฟังอยู่แล้วผมต้องการให้ทุกคนไปพักที่เทวดากับพรหม ท่านก็ตอบไปนิพพานเลย จึงหันมาถามพวกนั้นบอกว่าต้องการจะฟังเทศน์ไหม ทุกคนยกมือพนมพร้อมใจฟังขอรับ ขอตั้งใจฟังนะ ฉันจะเทศตามที่พระพุทธเจ้าท่านเทศ ฉันจะไม่ให้ความรู้ของฉันมาเทศ ความรู้ที่ฉันเขียนไว้ในหนังสือหลวงพ่อปานมันหนักมาก มันเป็นอารมณ์หนัก แต่เวลาที่พระพุทธเจ้าท่านเทศน์กับเทวดา มีอารมณ์เบามากคอยฟังให้ดี ก็กล่าวว่าสมเด็จพระเจ้าองค์ปฐม ท่านเคยตรัสไว้อย่างนี้กับเทวดา ว่าท่านทั้งหลายจงอย่าเมาในความเป็นทิพย์ ในฐานะที่เป็นเทวดาบ้างเป็นนางฟ้าบ้างเป็นพรหมบ้าง ใครเป็นเทวดาก็ดีนางฟ้าก็ดีพรหมก็ดี ไม่ใช่จะอยู่ที่นี่ตลอดกาลตลอดสมัย สักวันหนึ่งข้างหน้าในเวลาไม่ช้านัก ก็จะต้องจุติ ถ้าทุกคน ทุกท่านหรือหลายท่าน เมาในความเป็นทิพย์ไม่สร้างความดีต่อ บาปเก่าที่ท่านสั่งสมมา แต่ยังไม่ได้ชำระหนี้บาป คือทำบาปก็ทำความทำบุญก็ทำ แต่บุญท่านทำเล็กน้อยมากกว่าบาป วันพระหนึ่งจะทำบุญสักครั้งหนึ่ง แต่ว่าอีก7 วันมันเว้นทำบาปเสียเว้นไปทำบาปเสียหมด ทำบาป7 วันทำบุญ1 วัน บางท่านก็ทำบาปถึง14 วันคือวันพระไปค่ำไม่ได้ไปทำบุญ ทำบุญเฉพาะวันพระ15 ค่ำ บุญที่ทำไปแล้วก็ถือว่าเป็นบุญ แล้วก็บุญนั่นเป็นบุญผิวๆหมายความว่าเวลาท่านรักษาตั้งใจสมาทานศีล ก็มีจิตไม่มั่นคงนัก เวลาใส่บาตรพระ ก็นึกตั้งใจใส่บาตรถวายพระแต่ว่าเป็นประเพณี เวลาฟังเทศน์บางทีก็ชอบใจฟังฟังท้องเรื่องไม่ได้คิดตามเทศน์ บางทีก็ฟังไม่ชอบใจฟังก็ฟังไปอย่างนั้นคือก่อนจะเทศจบ รวมความว่าบุญที่ท่านทำมาแล้ว เป็นบุญที่มีอานิสงส์เล็กน้อยไม่มากนัก เพราะกำลังใจมีความไม่มั่นคงพอ ต่อจากนี้ไปขอทุกท่านทั้งหลายจงคิดว่า ความตายเข้ามาถึงเราเรามาสวรรค์ได้ แต่ว่าถ้าเราจุติจากเทวดา บาปทั้งหลายที่เกาะใจท่านอยู่มองดูใจที่ ทุกเห็นก็เห็นทุกคนก็เห็นกลุ่มบาปมันเกาะใจเป็นสีดำเป็นกองใหญ่มาก ทุกคนก็ยอมรับว่าบาปมีจริงเกาะอยู่ แต่ว่าเวลานี้บาปให้ผลไม่ได้เพราะมันเป็นเขตแดนของเทวดา บาปพวกนี้แหละที่จะดึงท่านทั้งหลายให้พุ่งเหลาลงนรก ในเมื่อจุติจากความเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าหรือพรหม ฉันขอท่านทั้งหลายจงอย่าประมาทในชีวิต จงอย่าคิดอยากเป็นมนุษย์ อยากเป็นเทวดาอยากเป็นนางฟ้าอยากเป็นพรหม ตั้งใจไว้เพื่อพระนิพพานอย่างเดียว ขณะที่พระเจ้าเทศน์ถึงบาป ท่านก็ชี้ให้ดูแดนนรก ทั้งมีไฟสว่างไสวมากมีการลงโทษเป็นกรรมกร ทำงานถูกทุบบ้างถูกตีบ้างถูกฟันบ้างถูกเขาทับบ้าง อย่างนี้เป็นต้น ไฟก็พุ่งมาทั้งสี่ทิศ พื้นก็เป็นเหล็กแดงเผาฉุกโชน เมื่อเห็นภาพของนรกบรรดาเทวดาพรหมนางฟ้าทั้งหลายก็กลัวหวาดกลัว พระเจ้าก็บอกว่าทุกท่านจงตั้งใจไปนิพพาน แล้วก็ชี้ไปที่นิพพาน เห็นพระนิพพานเป็นดินแดนที่มีอยู่สูงกว่าพรหมไม่มากนัก เป็นแก้วขาวโพลนเป็นประกายแพรวพราวเป็นระยับ เขตแดนพระนิพพานมีแต่ความสงบ ความเป็นอยู่พระอรหันต์มีแต่ความสงบ ไม่มีความวุ่นวาย พระองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ตรัสว่าท่านทั้งหลาย ท่านชอบใจนรกไหม เทวดาทั้งหมดก็บอกว่าไม่ชอบใจ แต่ท่านก็เตือนว่าอย่าลืมนะ ว่านรกยังท่วมทับใจท่านอยู่จงหนีนรก วิธีหนีนรกก็คือว่าหนึ่งยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า ยอมรับนับถือพระธรรม ยอมรับนับถือพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ อย่าจงอย่าทำใจคลาดจากความ การยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ คิดว่าเราจะเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จะไม่ยอมให้ภาพนี้คลายไปจากใจของเรา เราจะนึกเห็นพระพุทธเจ้าอยู่เสมอนึกเห็นพระธรรมนึกเห็นพระอริยสงฆ์ไว้เป็นปกติ และประการที่สอง ขอท่านทั้งหมด จงพากันมีศีลบริสุทธิ์ จะเป็นศีลห้าก็ตามศีลแปดก็ตามศีล10ก็ตามกำหนด10ก็ตามศีล227ก็ตามทำได้ อย่างเทวดาชั้นยามาชั้นดุสิตและพรหม สามารถรักษาศีล227ได้เหมือนพระ เทวดาชั้นยามาที่มันจะเป็นกามาวจรสวรรค์ ก็ไม่สนใจกับโลกภายนอกแล้ว ตั้งใจสวดมนต์บ้างเจริญภาวนาบ้าง เป็นปกติ อย่างนี้ถือว่าทุกท่านมีขอบข่ายของความเป็น ขอบข่ายพระนิพพานเป็นขอบเขต <coughs> จงตั้งใจคิดว่าถ้าจุติจากเทวดาหรือนางฟ้าหรือพรหมอะไร เราก็จะไปนิพพานทันที เมื่อเทศมาถึงตอนนี้ก็บอกว่าท่านทั้งหลาย พระพุทธเจ้าท่านเทศเท่านี้นะ เวลานี้ทุกคนเห็นนรกหรือยัง ทุกคนก็ตอบว่ายัง พญายมก็ชี้มือให้บอกนี่นรก เห็นมันได้ไฟแดงฉาน หมายความว่าเป็นไฟแดงโชติเผาสัตว์นรก นานิบาลฟันบ้างแทงบ้างทุบบ้างเป็นต้น จับกรอกตัวน้ำทองแดงบ้าง บางส่วนของสัตว์นรกก็ถูกขอกเสียบ จนกระทั่งขยับตัวไม่ไหวก็มี เพราะนั้นเห็นแล้วก็กลัว แต่ญาโยมถามว่าเวลานี้ท่านหลายเห็นสวรรค์นั้นหรือยัง เขาตอบว่าเห็นแล้ว เห็นพรหมโลกแล้วหรือยังเขาตอบว่าเห็นแล้ว ถามเห็นได้มรรคนิพพานหรือยังเขาบอกยังไม่เห็น ถ้ายังไม่เห็นก็ไม่ใช่หน้าที่ของพญายมจะแนะนำ แล้วพระท่านก็แนะนำไม่ได้ชี้ให้ดูไม่ได้แต่เป็นหน้าที่ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั้นท่านทั้งหลาย เวลานี้กาลเวลามาถึงแล้ว บุญเก่ามีอยู่บ้างเล็กน้อยแต่วันนี้ฟังตั้งใจฟังเทศน์ ตั้งใจฟังเทศน์ตั้งใจปฏิบัติตามปฏิบัติตามได้ไหม คิดได้ไหมว่าถ้าเราเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าหรือพรหม เราจะไม่เมาในชีวิต เราจะคิดถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ เขาก็ตอบว่าคิดได้ แต่การที่สอง เราคิดว่าการเป็นเทวดานางฟ้าหรือพรหม สักวันหนึ่งข้างหน้าจะต้องจุติ ถ้าเราพลาดจากความดีจะลงนรก คิดได้ไหมเขาบอกว่าได้ ถ้าเราตั้งใจทำความดีตามที่พระท่านเทศเราจะไปนิพพาน จำได้ไหมท่านบอกเขาบอกจำได้ พญายมถามว่าปฏิบัติได้ไหมเขาบอกปฏิบัติได้เป็นของไม่ยาก ท่านทั้งหลายโปรดทราบว่าการที่ไม่ต้องการสวรรค์ ไม่ต้องการพรหมโลกไม่ต้องการมนุษย์ นี่เป็นการตัดอวิชชา คือความเป็นพระอรหันต์ หลังจากนั้นพญายมก็บอกว่าทุกท่านเป็นอิสรภาพแล้วไปได้ตามความดีของท่านที่จะพึงไป แล้วคณะพญายมกับอาตมาก็ตั้งใจติดตามเธอไป เธอเป็นเทวดาบ้างเป็นนางฟ้าบ้างมีวิมานสวยสดงามแพรวพราวเป็นระยับ เป็นวิมานแก้ว ท่านที่ไปเป็นพรหมสองท่านก็มีวิมานสวยสดงดงามมาก ทรงเครื่องประดับสีเหลือง ตั้งใจในความเป็นพระ อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย พูดไปพูดมาเวลามันก็ใกล้จะหมด ก็เป็นว่าเมื่อวาระเข้ามาถึง เวลาแล้วก็พยาลาพญายมกลับ เมื่อลาพญายมกลับก็ตั้งใจจะไปที่ เทวสภา แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าฤาษี เวลานี้มันใกล้จะ 4:30 เป็นเวลาที่คุณจะต้องฉันเพล จงพักเสียก่อน หลังจากเพลฉันเพลเสร็จเรียบร้อยแล้วจึงไปเทวสภาก็ได้ พระองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงเตือนอย่างนั้นก็กราบท่าน ก็ลาเข้าร่างกายตามเดิมอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ถ้อยคำที่กล่าวมานี้ทั้งหมดขอยืนยันว่าเป็นความจริง แต่เป็นกิจเป็นภาระที่อาตมาต้องทำเป็นปกติ คือยามปกติเมื่อจิตว่างจากอารมณ์อื่น ก็จิตก็จะเข้าถึงสมาธิคือตั้งใจภาวนาทันที ภาวนาบ้างพิจารณาบ้าง จิตก็อาตมาจะไม่ว่างจากคำภาวนาและพิจารณา นอกจากจะมีงานอื่นเข้ามาแทรก ขอท่านทั้งหลายถ้ามีโอกาสก็ทำตามนั้น เราตายจากความเป็นคน เราจะได้ไม่ต้องเกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหม เพราะยังไม่พ้นทุกข์ เราตั้งใจว่าเฉพาะอย่างยิ่งนั่นคือพระนิพพานแห่งเดียวอรบรรดาท่านทั้งหลาย หมดเวลาพอดีในการตีเตือนสองครั้ง ก็ขอลาท่านก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่ท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี